แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตตารางจ่ายเงินออกแล้วนะคะ จังหวัดสุรินทร์ได้วันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะคะ โครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าว ให้แก่เกษตรกรรายย่อยผู้ปลูกข้าวนะคะ และส่วนจังหวัดอื่นๆเช็คกันนะคะว่าเข้ากันหรือยัง ถ้ายังไม่เข้าก็อดใจรอกันอีกนิดนะคะ เพราะว่าแจ้งว่าทยอยโอนเข้านะคะ จังหวัดสุรินทร์ได้วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว และปรับปรุงคุณภาพข้าวให้แก่เกษตรกรรายย่อยผู้ปลูกข้าว แต่ละสาขาก็จะได้ไม่พร้อมกันนะคะ มาดูกันว่ามีสาขาไหนบ้างสำหรับจังหวัดสุรินทร์นะคะ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะคะ จ่ายวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานจังหวัดสุรินทร์ ยี่สิบสาม สาขาตามนี้ไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะเข้าวันไหน แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไปดูสาขาที่หนึ่งกันเลยนะคะ หนึ่ง สาขากาบเชิง สอง เขวาสินริน ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ แล้วก็สาม สาขาจอมพระ สี่ ชุมพลบุรี ห้า ถนนปัทมานนท์ หก ท่าตูม เจ็ด บัวเชษ แปด ปราสาท เก้า ปราสาทเมืองใหม่ สิบ พนมดงรัก สิบเอ็ด ไพรขลา ถ้าแอดอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ สิบสอง เมืองใต้ สิบสาม ระแงง สิบสี่ รัตนปอ สิบห้า ลำดวน สิบหก ศรีนรงค์ สิบเจ็ด ศรีขอรภูมิ สิบแปด สนาม สิบเก้า สิงขะ ยี่สิบ สำโรงทาบ ยี่สิบเอ็ด เจริน ยี่สิบสอง หนองตาติ ยี่สิบสาม หนองยาว และส่วนจังหวัดอื่นๆสามารถเช็คได้ที่ลิงก์ใต้คลิปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พอเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชน จากนั้นกดค้นหานะคะ แสดงความยินดีกับทุกคนด้วย